กราบเรียนดรเฉลิมชัยศรีอ่อน และคณะ ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์พลาเล่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตแปด จังหวัดสงขลา ท่านนายอำเภอ และพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย ในนาม ในนามของ คนรัตภูมิควนเนียงนะครับวันนี้เราขอต้อนรับ ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วยความรักด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ผมขออนุญาตกล่าวความ เพราะท่านดำดีคนประจวบน่าจะฟังภาษาใต้กับเรารู้เรื่อง นะครับ เรื่องคลองภูมินี่ครับ เป็นเส้นเลือดหลักของพี่น้องรัตภูมิควนเนียง แล้วมาสู้อ่าวไทยอามาสู้ทะเลสาบสงขลาที่ปากบาง นะครับ แต่เดิมครับ คลองภูมินี่ ใสสะอาดมาก น้ำจากภูเขา ไหลลงสู่ทะเลครับเหมือนน้ำตกไปนั่นนะครับ ผมเล็กๆก็ว่ายน้ำในคลองนี้ครับเพื่อนผมหมากตัวนี้ก็ว่ายน้ำในคลองนี้ ปรากฏว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา มีโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่มั่ง มีบ่อทรายต่างเทือนมั่งไม่เทือนมั่งมาอยู่เต็มไปหมดครับ ผมก็คิดว่านั่นคือความเจริญของพี่น้องบ้านเราในตอนแรก แต่พี่น้องครับพออยู่มาอยู่มา ปรากฏว่าน้ำในคลองเราเนี่ยเป็นโคลนเป็นตมหมด นะครับพี่น้องที่ยังบ้านอยู่ข้างคลองหันหน้าเข้าคลองครับสุดท้าย คลองมันจ่ายประโยชน์ไม่ได้เลย พอน้ำเป็นโคลนเป็นตมหมดการหันหลังเข้าคลองครับ ไม่ได้จ่ายประโยชน์จากคลองเลย ผมมาเป็นผู้แทนผมก็มีความคิดว่า แล้วพี่น้องรัตภูมิควนเนียงผมพี่น้องรอบทะเลสาบสงขลาผมนี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบ่อทราย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรม ใส่ต้องมานั่งรับกรรมโดยที่พี่น้องเราไม่ได้ขอเลย ผมเลยประกาศว่าต่อไปนี้ตั้งแต่วันผมเป็นผู้แทนวันแรก โรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่ในจังหวัดสงขลาผมยินดีแต่มีเงื่อนไขว่า โรงงานอยู่ได้พี่น้องชาวสงขลาผมต้องอยู่ได้ด้วย ผมเลยประกาศ ประกาศทวงเอกราชทางสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลาขึ้นมา ปรากฏว่าโรงงานรอบคลองอุตภเปาผมเรียกพบหมด ผมก็บอกว่าคุณมาลงทุนในจังหวัดผมผมยินดี แต่ต้องไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาผม ภายใต้เงื่อนไขว่าโรงงานคุณอยู่ได้ ชาวสงขลาผมก็ต้องอยู่ได้ แต่ตอนนี้คลอง อุตภเปากับโรงงานตับตัวหมดแล้วครับน้ำถูกยศเตะไหลลงสู่ทะเลสาบ ทุกผ่านการตรวจสอบหมด ทีนี้วกลบมาถึงคลองภูมินะครับ ผมก็เห็นคราบน้ำตาของพี่น้องลูกหลานของพี่น้องก็ไม่กล้าลงไปว่ายในคลอง เขามีคนมาว่าผมเล่าว่าคนที่ทำบ่อทรายกับปักพวกนายกชายเพี้ย นายกชายคงไม่เล็กหรอก แต่ผมกราบเรียนกับพี่น้องว่า ผมยอมรับว่าคนที่ทำบ่อทรายรู้จักกับผมเกือบทุกบ่อ แต่ผมต้องคำนึงถึงพี่น้องผมจำนวนมาก พี่น้องผมที่เดือดร้อนในหลายหมื่นคน เจ้าของบ่อทรายมีไม่เกินสิบไร่ ผมก็เลี้ยงมาพบมดผมบอกต่อไปนี้ผมประกาศเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมครับ เพราะฉะนั้นบ่อทรายทุกบ่อที่อยู่ในคลองต้องออก กับปรากฏว่าวันนี้อยากกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าบ่อทรายทุกบ่อออกจากคลองภูมิหมด วันนี้น้ำใสสะอาดกับลูกหลานของพี่น้องลงไปว่ายคลองเต็มไปหมดเลย ทีนี้เมื่อได้คลองล็อกมาผมก็จำเป็นต้องวิ่งเอางบประมาณมาพัฒนาคลองนี้ครับ ผมไม่อยากเห็นคลองนี้พอดูน้ำท่วมเลยท่วมเต็มไปหมด เวลาดูน้ำเลงก็ไม่มีน้ำเลยน้ำเห็นเด็กทรายเป็นตะกอนอยู่ ผมก็เลยมาคิดกับทาง กรมชลประทานว่า เรามาประยุกต์คลองนี้ หนึ่งให้มีน้ำเป็นช่วงๆมีน้ำเต็มตลอดปี ข้อที่สอง น่าจะปรับภูมิทัศน์สองข้างทางครับ นะครับพี่น้องไปดูไส้ไว้ ย่องเย้งย่องเย้งมาแล้วเพราะว่าตำรวจเราปรับ อาจจะมีถนน คู่กับคลองไป แล้วอีกข้างหนึ่งปรับภูมิทัศน์เอาต้นไม้สวยๆไป พอต่อไปนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราด้วยครับ สามารถมาเที่ยวในคลองเราได้ พี่น้องที่หากินอยู่ในประมงในทะเลสาบและในคลองเนี่ยก็สามารถมีอาชีพเสริมเรื่องการท่องเที่ยวได้ ครับวันนี้โครงการแรกได้มาแล้วนะครับโครงการที่สอง ก็คงมาเรื่อยๆนะครับผมจะทำคลองนี้ให้เป็นตัวอย่างของคลองในจังหวัดสงขลา นะครับว่าเป็นคลองที่ น่าท่องเที่ยวเป็นคลองที่ใช้ประโยชน์เรื่องน้ำได้ต่างอุปโภคต่างบริโภค เพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อท่านรัฐมนตรีสนับสนุนมาแล้วก็อยากให้พี่น้องเราช่วยตบมือให้รัฐมนตรีที่ดีครับ อย่างในแถวนี้พี่น้องครับผมเชื่อว่า ท่านรัฐมนตรีผม ซึ่งเป็นลูกพี่ผมโดยตรงกับเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ เป็นคนหัวใจใกล้เคียงกับผมกับ เป็นคนจริงเพราะฉะนั้น ตบมือให้กับโครงการที่สองที่กำลังจะตามมาอีกที่แล้วครับ แน่นอนพี่น้องครับวันแรกที่ผมรับตำแหน่งผมยืนยันกับพี่น้องว่าผมต้องให้ชีวิตของพี่น้องผมดีขึ้นวันนี้ผมเริ่มทำแล้ว และก็ผมไม่เคยหยุดหย่อนนะครับผมคิดเสมอว่าพี่น้องชาวสงขลาผมต้องดีขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณคณะ ทั้งหมดนะครับ ที่มาจากกรุงเทพมหานคร ในนามของเราชาวรัตภูมิชาวควนเนียงและชาวสงขลาทุกคน ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ